กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไอเนี่ยครับไอซุปแพรอะไรซับแพรอะไรนั่นนะครับ
supply
supply ครับคือมันตีติดยากจังครับมันไม่เหมือนตอนแรกเลยอะ
ไม่ได้ปรับ
นายกพอรู้ไหมอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ
มันตีพออ่ะผมมีตอนแรกๆมาตีคือไม่แตกเลยพอหลังๆมาคือตี10 เม็ดติดเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้ปรับจริงไหมนายก
ใช่ไม่ได้ปรับเลย เราดวงเราไม่มาหรือเปล่าก่อนจะ
พี่แกนเป็นไหมพี่แกนเป็นไหมอ่ะขอถามความจริงพี่แกนขอตามความจริง
ตีอะต้อง เขาไม่เป็นนะ ไม่เราอ่ะไม่ได้เชื่อใน manifest ไงต้องเชื่อก่อนมันถึงจะตีติด
โอ้โห
ต้องเชื่อใน manifest
ผมพูดจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆผมอยากจะสอบถามนี่คือผมคาใจมากเลย
ตีแปดตีแปดตีสองครับ
พูดจริง ๆ ว่าไม่ได้ปรับ
แล้วคือเขาตีคนแรกๆผมมาผมตี5 ทีติด5 เม็ดเลย แล้วทีหลังๆเนี่ยคือว้าว
ขอโทษพี่เอ็มขอโทษขอโทษ
โอ้โหเองไม่เอาขับอะไรเนี่ยน้อง
ไม่ผมนึกว่ารถมันจะเก็บให้
ฮะ คุยอะไรสัตว์คืออะ นายกครับเอาโดนนะกูบอกเลยนะมึงโดนนะไอ้หัวชมพูมึงโดนเลยล่ะคุยอะไรสัตว์เหรอ
เดี๋ยวนะ
เหี้ยหัวชมพูโนกูเดี๋ยวกลัวมันจริงล่ะพี่แกนวันหนึ่งเอดีหมด กลัวมันจริงล่ะคุยอะไรสัตว์นะ ขอบคุณครับพี่ชาย กลัวมันจริงแหละไอ้เหี้ยคุยอะไรสัตว์อ่ะมึงไอ้สัตว์มึงกวนตีนเหรอ
ธนาคารธนาคาร เปลี่ยน
ฮัลโหลพี่บาย
ไอ้เหี้ยหัวชมพูมึงกวนตีนเหรอมึงพูดว่าอะไรสัตว์เมื่อกี้มึงบอกคุยอะไรสัตว์คือเหี้ยอะไร
เอ้ยพี่อย่าทำเพื่อนผม
เอาก็เมื่อกี้มาด่าผมอะมาชนแล้วก็มาด่าผมอะคุยอะไรสัตว์คืออะไรครับ
ผมก็ไม่รู้มันน่ะแต่ปล่อยมันไปเถอะพี่
เอามาเล่น
อะไรอะมึงเลื้อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เต็มที่ก็ตี
พี่ปล่อยมันไป
เลื้อนปะเนี่ยไอ้สัตว์
พี่ปล่อย
อย่างน้อยก็แค่สามอ่ะ
โอ้ยเฮียอย่าแทงกันครับ
ขับไปในเมืองดีกว่ามั้ง
ก็ลองเช็คดูไหนน้อยก็อันนั้น
ไอ้แก้นคุยอะไรสัตว์เนี่ยไอ้นี่มันคุยอะไรสัตว์อะไอ้แก้น
พี่บายด่าใครอ่ะด้านบนอ่ะ
อะไรนะ
ด่า
ไม่ใช่มันไอ้เหี้ยมันขับรถมาชนแล้วมันบอกคุยอะไรสัตว์
โอ้ยเหี้ยจะเลือน
นายกครับถ้าไม่มี story มันด่าควยได้ไหมอ่ะ
ลองชุบมันมาคุยก่อนก็ได้พี่ผมก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้มันเต็มบบจริง
มีใครในเมืองป่ะพี่ลองในเมืองป่ะ
ลองชุบมัน
ไม่ได้มีห้าม
อ๋อ โอเคครับโอเคครับพี่จัน
รอบที่แล้วอ่ะ
แต่
ว่าไง
toxic 100ไม่ได้นะ
กูตายอ่ะ
เออเขาด่ามาอ๋อเขาเมื่อกี้เขาด่าภาษาบุปการีด้วยครับ มันหรือไม่ใช่ผมไม่ได้ยินนะผมได้ยินแค่
งั้นผม
เตือนไว้ก่อน
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับพี่
งั้นเองมานี่เองมานี่เองมาเคลียร์กับพี่เลยน้องเองมานี่
ไปเรื่อย
เองอยากได้ชีวิตเองอยากได้ชีวิตเพื่อนเองคืนไหม
ไปในเมืองป่ะ
อยากครับพี่
เองอยากได้ชีวิตเพื่อนเองคืนไหมล่ะ
ๆกูอยู่กับ
งั้นเองบูชาพี่อ่ะเองเรียกพี่ว่าพระบิดาได้ไหม
อะไรนะพี่
งั้น เองบูชาพี่ได้ไหม
ครบแล้วครบแล้วป่ะครบแล้ว
เล่นตรงไหน
เองต้องนับถือพี่อ่ะโอเคหรือเปล่า
ไม่งั้น ได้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 
ต่อไปนี้เองต้องนับถือพี่โอเคไหม
ได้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 
แล้วเองต้องเรียกพี่ว่าอะไรถ้าเจอหน้าพี่
พระบิดาพี่
พระบิดาวายเรียกว่าพระบิดาวาย
ได้ครับพี่
อ่ะสมมติพี่เดินมาพี่เดินมาปุ๊บพี่เดินมาปุ๊บ
สวัสดีครับพระบิดาควาย
ฮะมึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
วายวาย
มึงพูดว่าอะไรนะ
พระบิดาวาย
ห้ามบุปการีนะครับ อย่าลืม
ครับ พระบิดาวายครับ
มึงพูดว่าอะไรนะ
เก็บส้มมาไม่ครบ
งั้นกูขอใหม่กูขอใหม่นะกูขอใหม่นะอ่ะกูเดินมาละ
ได้กดเคสหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ พระบิดาควาย
มึงว่ามึงพูดว่าอะไรนะ
วายวายอ่ะ
ไอเด็กนี่มันกวนตีนนะครับ
วายวายวาย
โอเคโอเค
เป็นสำเนียงบ้านผมไง
สำเนียงของก็คือเป็นคนไอ้นี่เป็นคนแบบพูดไม่ชัด
คนอเมริกา
เท่าไหร่ครับหมอ
เอ้ยเมื่อกี้เองมาด่าพี่ทำไมน้องพี่ขอถามเองดิ
ด่าเพื่อนครับ
ด่าใครเองด่าใคร
ด่าเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เออก็ให้
เพื่อนผมเนี่ยก็ผมเป็นเพื่อนกัน
เออก็ให้มันรู้ความรู้อะไรหน่อยสรุปด่าเพื่อนใช่ไหม
แล้วพระบิดาวายคืออะไรครับ
เอ้าก็สังเวยไอ้ชีวิตไงสังเวยชีวิต
สังเวยชีวิตให้แก่พระบิดาพระบิดาผู้สร้างโลกนี้
ถูกต้องน้องชายอ่ะสมมติพี่เดินมาสมมติพี่เดินมาอ่ะเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพระบิดาอะไรเรียกดิเรียกให้เต็มยศดิ
อ๋อจำยศอะไรพี่พี่ไม่ได้เป็นทหารกันหน่อย
โอ้ไปเวเป็นทหารไปเวอะไรอีกครับผมครับผม
ซื้อปูนไหม
ไปก็ไปไฮเวย์ไงพี่
อะไรนะครับซื้อปูนเหรอ
ปูนซื้อใช่ครับผมขายถึง2,000พอพี่
ไม่ขายครับ
ซื้อ
ขายเอาไหมล่ะ
ไอแว่นเฮ้ยแว่นเอ้ย
มี3ถุง
โอ้ยโอ้ยมันบอกไอ้แว่นน่ะ
ไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยมันบอกไอ้แว่นน่ะไอ้สัตว์มันด่ากูไอ้เหี้ย
จำไหมพี่ผมขายถุง2,000
เฮ้ยไอ้สัตว์มันด่ากูวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันด่ากูวะมึงด่ากูไอ้แว่นเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยเมื่อกี้มึงด่าใครแว่นอ่ะไอ้น้อง
โอ้ยอะไร โอ้พระบิดาวายไม่เต็มโอ้โห
ด่าใครแว่นฮะมึงอ้าวมึงบอกกูไม่เต็มคืออะไรได้ มึงบอกกูไม่เต็มมึงบอกกูไม่เต็ม
ก็มันไม่เต็มจริงอ่ะก็มันไม่เต็มจริงอ่ะ
มึงหมายถึงอะไรกูไม่เต็มมึงหมายถึงอะไรกูไม่เต็ม
ก็คือแบบพี่หล่อเกินไงแต่พี่ยังไม่เต็มไงพี่ขาดอีก1%
คืออะไรอะไร1%นี่คืออะไร
1% ก็คือหน้าตาไงพี่หน้าตานี่
ก็คือมึงจะบอกหน้าตาไม่ดี
เออ
ฮะมึงพูดอะไรนะ
เพื่อนมึงเล่นมึงจะดิดไหมมึงจะดิดไหมกูว่าเราไปหาประเทศอื่นเล่น
ไม่ใช่มึงถ้ามึงมาเล่นดีๆอ่ะมึงก็เล่นได้
พี่กูขอกล่องซ่อมหน่อย
ถ้ามึงเล่นดีๆมึงก็เล่นได้ประเทศเนี่ยประเทศนี้เขาดีประเทศดีๆอ่ะมึงต้องมาเล่นแต่มึงมามึงไม่ใช่มึงไม่ใช่อย่างนี้
ขอกล่องซ่อมหน่อย
ซ้อมอยู่เพื่อนอย่าไปขอคนเดี๋ยวอย่าไปขอเลยเพื่อนเดี๋ยวไม่หาเราเป็นขอทานเพื่อน
มึงอะไรแล้วมึงแต่งใส่ผมทรงอะไรเนี่ยมึงใส่ผมทรงอะไรเนี่ย
ทรงมอบครับทรงมอบ
ที่ใครพูดเมื่อกี้
มึงใส่ทรงอะไรนะ
เดี๋ยวกูไป
พี่ทำผมนะ ไอ้แว่น
ได้มึงเรียกกูไอ้แว่นครั้งที่สองครั้งนี้กูจะไม่ปล่อยมึงมึงเรียกกูไอ้แว่นครั้งที่สองกูเรียกไอ้แว่นกูมึงเรียกไอ้แว่นกูมึงเรียกไอ้กูไอ้แว่นครั้งที่สองมึงเรียกกูไอ้แว่นครั้งที่สอง มึงต้องสังเวยชีวิตให้พระบิดาไอ้สัตว์มึงว่าดิ มึงเรียกกูไอ้แว่นครั้งที่สองใช่ปะมึงกูครั้งแรกกูปล่อยมึงนะอย่าให้มีครั้งที่สองนะ
กูจะไปอู่ไป
ครั้งที่สองนะกูเอามึงเลยแหละ มึงครั้งแรก มีครั้งที่หนึ่งอย่ามีครั้งที่ สอง มีครั้งที่หนึ่งกูบอกแล้วอย่ามีครั้งที่สอง
ไปเลยไปเลยไป
ยังมีครั้งที่สองอีกใช่ปะ อุ้ย มันจุกนะไอ้แค่นี้จุกปากมึงดีนะ
กูเป็นคนยิงสองคนเอง
ปากมึงดีนะ
กูบอกแล้วว่าของ
ปากมึงปากมึงดีนะกูชนสเกิร์ตหลุดเบิร์ดอ่ะ
ฮัลโหลพี่
มึงเอาไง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 
จอนมึง
มึงเอาไง มึงเอาไง ไอ้เหี้ยแสกกลาง เด็กช่างเหรอมึงเด็กช่างเหรอมึง เด็กช่างเหรอมึงเด็กช่างเหรอมึง เด็กช่างเหรอมึง มึงกวนตีนเหรอ มึงกวนตีนเหรออ่ะกูให้มึงพูดมึงกวนตีนเหรอ
ขอโทษค่ะ
ไอ้สัตว์มึงพูดดิเต็มขอโทษครับอะไร ขอโทษครับอะไร
ครับพระบิดาวาย
มึงเรียกหมอเลยเดี๋ยวกูจะปล่อยชีวิตมึงถ้ามึงพูดดีแบบนี้ล่ะ
ขอโทษพี่พระบิดา
ขอโทษอะไรขอโทษอะไรขอโทษอะไร
ขอโทษพระบิดาวายสุดหล่อค่ะ
ที่นี่ปากหวานว่ะอีกเดี๋ยวไอเคโทสอีกตัว ไอตรงกลางมีนี่ไอ้เหี้ยเคโทสอีกตัว มึงนอนคุยกับกูเลยมึงคุยไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยเคโทส มึงคุยไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเคโทสไอ้สัส มึงคุยไม่รู้เรื่องอะไรไอ้สัตว์
หลังคุกครบหรือยัง
เฮ้ยมันควักอาวุธเหี้ย
เกี้ยว
ควักอาวุธ
เขาจะไปอู่กันเลี้ยวเกี้ยว
อ๋อไม่มีใช่ไหมหนูอยู่เหล็กเลยอ่ะ
ก็ไปเข้ากำลัง
สงสารผมก็สงสารมันผมพูดจริงผมสงสารผมก็สงสารมันนะแต่มันมาด่าตอนแรกผมก็ปล่อยมันไปแล้ว
ตรงอู่ได้เลย
โหลคุยกันก่อน
เจ้าใช่ไหมไอ้เหี้ยเคโทนอุ้ย
ไอวายให้มันพูดดิโฟก
อะไรนะลุง
เอ็ก
อะลุง ลุงไอเห็นอยู่ลุงเห็นนะ
แล้ว
ได้ลุง
กูจะปล่อยมึงไป
ได้ลุงได้ลุงได้เดี๋ยวผมจะให้มันพูดพร้อมกันนะ
เออ
อ่ะกูมีข้อตกลง
อย่าเอาผมผิด
อ่ะกูมีข้อตกลงให้มึงกูมีข้อตกลงให้มึง
ตกลงครับตกลง
อ่ะกูอ่ะมึงต้องนอนคุยสัตว์
เอ้ยอยาน
อนคุยนอนคุย นะกูให้มึงพูดอ่ะมึงก็ขอพูดมาดิเร็วอ่ะมึงมายืนรวมกันเดี๋ยวกูจะชูมึงทั้งสองคนละ
อ่ะพี่ชุมก่อน
อ่ะกูนับหนึ่งสามมึงพูดมึงทำเสียง
ขอโทษครับ
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง
สุดหล่อ
อย่าเพิ่ง
สุดหล่อสุดหล่อของโคตรหล่อของโคตร
ไอ้นี่คือนี่พูดถูกใจอ่ะเดี๋ยวกูจะให้มึงพูดอีกทีอีกคำหนึ่งมึงบอกมึงจะทำเสียงซับให้ลุงกูดิมึงเรียกโฟกรีแอคดิพูดโฟกรีแอคพร้อมกันเฮีย
โฟกรีแอค
โฟกรีแอคโฟกรีแอคแว่นสุดหล่อ
โฟกรีแอค
กูนับหนึ่งสามกูนับ
ยาวรักเสียงยาว
กูบอกโฟกรีแอคอย่างเงี้ยยาวๆหนึ่งสองสามพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โฟกรีแมวพี่ ไอแว่น
ไอ้เหี้ยนี่
ลุงร้านไหนนะ
มึงพูด
ร้านอู่
ไม่บอกว่า
มึงพูด
พี่แว่นบอกว่าพี่แว่นสุดหล่อ
มึงพูดอะไรนะกูมึงตกนรกนะ
พี่โฟกรีแอคสุดหล่อพี่โฟกรีแอคใส่แว่นสุดหล่อ
ไม่ต้องใส่แว่นดูหรอกยาวๆโฟกรีแอคแช่
โฟกรีแอค
สัก3 นาทีอ่ะนับหนึ่งสามหนึ่งสองสาม
ไอแว่น
โฟกลี
เอาไว้เอาไว้ฮึบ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 
มึงพูดอะไรนะเมื่อกี้กูไม่ได้ยินนะกูจะทำเป็นว่ากูไม่ได้ยินนะกูจะให้มึงพูดอีกทีอ่ะเร็วเร็วอ่ะกูให้มึงพูดใหม่อ่ะกูอ่ะเดี๋ยวกูจะชุบมึงอ่ะกูชุบมึงก่อนเลยละกันอ่ะ
ชุบผมก่อน
ลุงครับลุง
ชุบไปเลย
ตอนนี้
เต็มแล้วเกี้ยว
มึงพูดอะไรนะเมื่อกี้
คือพี่สุดหล่อพี่สุดหล่อ
อ่ะกูชุบมึงคนเดียวกูชุบมึงคนเดียว
ไม่ต่างอะไรจาก
เอา ไอ้เหี้ยนี่ควักไอ้เหี้ยนี่ควักอาวุธไอ้สัตว์มึงควักอาวุธเหรอ
ข้างคุกกี่แก๊งอะหลังคุก
มึงควักอาวุธเหรอ อุ้ย อุ้ย
พูดใหม่ดิเมื่อกี้กี่แก๊งนะ
ห้าแก๊งห้าแก๊ง
แก๊งรวมเราอะ
แล้วหลังคุกอะ
ควักอาวุธเหรอไอ้สัตว์ มึงเล่นลิ้นเหรอ
อยู่สี่แก๊งอะ
มึงเล่นลิ้นเหรอ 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 มึงเล่นลิ้นเหรอ
จับคู่ป่ะ
มึงเล่นลิ้นเหรอ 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 มึงเล่นลิ้นเหรอ
ทำไมอ่ะน้ำพุ
มึงเล่นลิ้นเหรอ
กูให้พูดอีกที
เยอะอยู่
มึงบอกกูให้พูดอีกทีเหรอมึงใช้คำว่ากูพูดอีกทีเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ย
วอดมอลุงวอดมอ
มึงเล่นลิ้นเหรอ มึงเล่นลิ้นเหรอ จะวัดไม้กูเหรอ
ไม่พี่ชุบผมก่อน
ไม่ก็เพื่อนมึงเล่นลิ้นอ่ะงั้นนอนคุยเลยล่ะ
ไม่รู้เร็วๆเดี๋ยวเซิร์ฟรี
อ่ะกูให้พูดอีกทีโฟกรีแอคยาวๆยาวๆนึง
โฟกรีแอ
เออแบบ เออโฟพูดพูดรัวๆพูดรัว
โฟแลกโฟแลกโฟอีเอ็กอีเอ็ก
เก่าอยู่กูลืม
เล่นเลยเล่นเลยเล่นแล้ว
เล่นลุง
ฮึบเพื่อนฮึบ
โอ้โหเฮ้ย
คุยโอกาสมึงอีกที
มันต่างจาก
เย่เย่
รีแอคไอสัตว์
โฟกรีแอคชุบหน่อยครับพี่ชันสุดหล่อพี่ชันรักพระบิดาวาย
เอออ่ะสมมติกูเดินมาสมมติกูเดินมาอ่ะเรียกกูว่าอะไรกูเดินมาปุ๊บ
ไอแว่น
เย่
โฟกรีแอคชี้ใจสุดหล่อฮึบ โฟกรีแอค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 ชุบหน่อยครับ พี่ลูกกีแอปน่ะพี่ลูกกีแอปน่ะ
โอเค
เร็วๆชุบเร็ว
ชุบหน่อย
ได้กูให้โอกาสมึงนะถ้ามึงลุกขึ้นมาแล้วมึงหวดกูนะ กูลบกูชุบไอ้เหี้ยนี่ว่ะไอ้เหี้ยเคโทไอ้เหี้ยหัวดำ
สีกลมใช่ป่ะพี่สีกลมใช่ป่ะ
กูชุบไอ้เหี้ยเคโทหน้าอ้วนนี่ดีกว่า
ไหนก้มขวาเหรอ
เนี่ยฮูดหรือเปล่าฮูดเฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมเขาวิ่งไปตีตรงนู้น
เฮ้ยสีอะไรวะเนี่ย
กูให้โอกาสมึง
อ๋อเนี่ยมา
มึงจะไม่เลือนใช่ไหมมึงสัญญาไหมว่ามึงจะไม่เลือน
ไม่ เลือนครับชุบผมก่อน
เดี๋ยวขอชุบเพื่อนก่อน
ไม่กูขอดูหน้าไอ้นาโบนี่ดิเอ้า อาจจะขโมยรถกูนะได้จะเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้นอุ้ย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  อุ้ยโอ้โหมึงเต็ม
เต็มหัวนะสองคน
โอ้โหอีเหี้ยมันเต็มบบเลยนี่หว่า ได้ละมันไปไม่ได้ไกลหรอก มันไปไม่ได้ไกลหรอกไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยไอ้นาโบส กูเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะคอนโด
ไม่มีใครตายนะ
ผมไม่เห็นมันแล้ววะ
คิวจัดอะ
ผมไม่เห็นมันแล้วว่ามันไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ ซ้าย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 เหรอ ไปในเลเบลปะ ในเลเบลปะ
กูอย่าไปว่าเขาเพื่อเขามา
ไอสัตว์มึงว่ากูลุงกูไอแว่นเหรอไอสัตว์ มึงว่าลุงกูไอแว่นเหรอ
ตุนจัดอะตอนเนี้ย ตุนแล้วตุนเอ้ยได้แล้วได้เปรียบแล้วได้เปรียบ
มึงว่าลุงกูไอแว่นเหรอ เดี๋ยวมึงโดน มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ
เอ๊ะไอเลี้ยวเอาจัด
ไปไหนแล้ววะนี่ไงมันอยู่ดิมันอยู่ดิ มึงคิดว่ากูหา มึงไม่เจอเหรอไอ้สัตว์มึงหากูไม่เจอเหรอไอ้สัตว์ มึงหากูไม่เจอเหรอฮะ มึงพูดอะไรนะกูให้มึงพูดอีกทีกูให้โอกาสมึงพูดอะไรมึงพูดอะไร
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับลงเป่าวัดเต่าวัดเต่า
ว่ามึง มึงลงดิลงดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิลงดิ กูให้มึงสองคนเลยกูให้มึงสองคนเลยกูให้มึงลุมกูเลยมาดิมาดิมาดิ กูให้มึงลุมกูเลยล่ะมาดิ มาดิมาดิ
ไม่ได้ผลอยู่
ไปหนึ่ง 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 หนีดิมึง หนีดิมึง ดูท่านี้นะน้องเอาไปทำใน TikTok โอ้ย
ตุนเลยเหรอน้อง
ไปหนึ่ง
ไม่จับเลย
อีเออีเอ
ไปหนึ่ง ชุบดิมึงชุบดิมึงชุบดิ นี่ไงหนีไงมึงหนีไงคือมึงหนีไง โอ้โหย เดี๋ยวก่อนชวนกูใช่ปะ
มันไม่มีทางเลือกแล้ว
มึงชวนกูใช่ปะ
ก็ได้เล่น
กับใครกับใคร
กับสีอะไรวะสีกรม
ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นมันจะขนาดไหนไอ้สัตว์ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ย
จุลธาน จริงๆหรอ
เหี้ยสละรถเลยสัตว์ ปล่อยไปเถอะ ด่าลุงกล้วยแว่นมันเกินไป
เป็นไรโจ
ไอจอน มึงไปคุยกับน้องดีว่าสรุปจะมาไหม
ไอเกตอะเหรอ
ไปก็แล้วแต่
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ